ทุกคนวันนี้ฟังอยู่ที่ร้านปหกทับสี่เย็นตาโฟขลุกขลิกก็ทนกระแสไม่ไหวเพราะเห็นแล้วมันน่ากินมากกับเมนูเย็นตาโฟขลุกขลิกเส้นผักบุ้งเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็ดูสิว่ามันน่ากินขนาดไหน และอีกเมนูเด็ดของทางร้านที่น่าลองมากคือโฟคั่วแห้งไข่หมึกแมงกระพรุนบอกเลยว่าน่ากินเกินไปมากแค่เห็นในกระทะก็น้ำลายไหลไม่ไหวแล้ว อ่ะทุกคนส่วนอันนี้คือเมนูทั้งหมดที่ฟางสั่งมาในวันนี้ค่ะแน่น่ากินใช่ไหมล่ะ และเรายังสามารถ add on topping เพิ่มได้เองตามใจชอบเลย อย่างฟางก็จะเพิ่มน้องจุ้งกับน้องหอยเข้ามาแบบจัดเต็มค่ะ และอย่าลืมสั่งเมนูเผือกทอดด้วยน่ากินมาก และนี่เส้นผักบุ้งเย็นตาโฟขลุกขลิกน่ากินไหมมี่อ่ะแล้วก็คุเล็กคุเล็กคุเล็กก่อนเอ้ยไม่ไหวแล้ว อืมอร่อยมากทุกคนคือมันดีมากเส้นผักบุ้งกรุบกรอบแล้วเย็นตาโฟรสชาติเข้มข้นคือมันเข้ากันดีมากๆๆๆและมาต่อที่โฟคั่วแห้งไข่หมึกแมงกะพรุนแล้วดูไข่หมึกแน่นๆสดๆเด้งๆอร่อยมากคือคั่วมาแบบเข้มข้นจัดจ้านมาก และเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำเขาก็อร่อยไม่แพ้กันนะจุ้งเนี่ยตัวใหญ่สุดไข่ก็ใหญ่แล้วตามมาอร่อยฉ่ำด้วยกันนะ